มาแล้วค่ะ ถึงแล้ว โอ้โห เยอะมาก สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะทุกคน
น ตอนนี้เราไปรับน้องธันวาที่โรงเรียนมาแล้วใช่ไหมคะธันวาไปโรงเรียนมาใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
โอเค แล้ววันนี้ธันวานอนหลับที่โรงเรียนด้วยเป็นวันแรก
ใช่แล้ว
เออ แล้ววันนี้แม่จะพาธันวาไปซื้อ ซื้อ
ซื้อซื้อ
จักรยาน <laughs> เดี๋ยวเราจะพาธันวาไปร้านจักรยานกันนะคะ เราไปซื้อจักรยานกันโอเคไหมครับ โอเค ถึงแล้วทุกคน <laughs> ว้าว ร้านจักรยานล้วนๆเลย ป้าป้าเดี๋ยวเราลงไปดูจักรยานกันนะคะ ว่าธันวาจะเลือกแบบไหน
ว้าวเต็มเลย
มาแล้วค่ะ ถึงแล้ว โอ้โห เยอะมาก โอ้ยมันมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ นี่ธันวาดูก่อนว่าธันวาอยากได้อะไรธันวาดูดิ อันนี้มีสองสองที่นั่ง <laughs> อันนี้มีสองที่นั่งเฮ้ยนี่มันจักรยานเหมือนโกคาร์ทเลยอะอ่ะไปไปเลือกจักรยานกันดีกว่าเนาะ
เออหนูลอง
นี่ตอนนี้ธันวาจะลองจักรยานสีน้ำเงิน อุ้ยเป็นรูปหมีแพนด้าเลยครับธันวา <laughs> เป็นรูปหมีแพนด้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าธันวาจะขี่ได้หรือเปล่า นี่มาแล้วไหนธันวาลองนั่งสิลูกลองนั่งสิ อ้าวลองนั่งเลย ดู
โอ้พอดีเลยเหรอ
พอดีเลย ถึงไหม ชอบไหม ดูหน้า <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้น <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เกลลี่มาดูจักรยานของตัวเอง เรามาดูกันว่าพี่เกลลี่ชอบแบบไหน พี่เกลลี่มีหรือเปล่าลูกจักรยานแบบ อุ้ยอันนี้มันยี่สิบนิ้วเลยนะ หนูขี่ได้เหรอ
อืม
โอ้อันนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นิ้วมันจะสูงนะครับ นี่นะคะ ตอนนี้ธันวาก็มาดูจักรยาน มันจะเหมือนโกคาร์ทนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันจะใช้ปั่นเอานะ แล้วก็แบบนั้นมันเป็นที่นั่งสอง สองที่นั่งอะลูก อืม มีหลายแบบเลยเห็นไหมครับ เยอะมากๆเลย นี่ธันวาเลือกคันสีแดงครับ สรุปว่าธันวาเลือกคันสีแดงนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจ่ายตังค์ให้น้องธันวาอยู่นะคะ สรุปว่าเอาคันสีแดงแบบนี้เลยนะ ตอนนี้อากาศร้อนแม่เกดให้น้องธันวากับพี่เกลลี่ขึ้นไปนั่งในรถรอแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพ่อจะหอบจักรยานขึ้นรถนะ นี่นะคะ ทุกคน เมื่อกี้ธันวาได้จักรยานใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองขี่กันเนาะ เราถึงบ้านเราจะช่วยกันแกะ แกะอะไรครับ แกะพลาสติกออกใช่ไหม โอเคค่ะทุกคน ดีใจไหม ดีใจ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ธันวาถึงบ้านแล้วนะ นี่จักรยานใหม่ จักรยานใหม่ เดี๋ยวเราจะมาแกะพลาสติกออกนะคะธันวา โอเคไหมครับ โอเค มาค่ะ ตอนนี้พี่เกลลี่นะคะ จะแกะจักรยานให้น้องนะคะ นี่ธันวาครับธันวาจะได้ขี่แล้วจักรยานคันใหม่ นี่ไปโรงเรียนมานะคะแม่เกดก็เลยซื้อเป็นของขวัญให้
น่ารักจัง
น่ารักจัง นี่ไปแล้วธันวาลองขี่แล้วครับ โอ้โห ขี่ได้ โอเค เดี๋ยวตอนเย็นนะคะแม่เกดจะพาน้องธันวากับพี่เกลลี่ไปขี่จักรยานใช่ไหมคะ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องธันวาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เฮ้ยอันนี้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย